สวัสดีเพื่อนๆนะครับ วันนี้ผมก็ จะมาสอน โหลดแอปเสียตังค์แบบฟรีๆนะครับผม เดี๋ยว เข้าไปดูในนี้ครับ อย่างเช่นยกตัวอย่างนะครับ เนี่ย เราจะเห็นได้นะว่าตัวเนี้ยจะเป็นการเสียตังค์นะครับ แต่ผมจะสอนวิธีนะครับ อ่ะ อันนี้ต้องเสียตังค์ใช่ไหมถ้าเราจะโหลด เนี่ยครับ มาเป็นแบบเสียตังค์ใช่ไหมครับ อ่ะ เรามาดูวิธีกัน อันดับแรกนะครับ เครื่อง iPhone ต้องเป็นเครื่องที่ jailbreak แล้ว จากนั้นเข้าไปที่ Cydia ครับผม รอสักครู่ อ่ะ กดที่ค้นหานะฮะ เสร็จแล้วก็พิมพ์ว่า LinkStore ครับ นี่ฮะ ก็จะได้เป็นหน้าตาอย่างนี้นะครับ จากนั้นก็ลงตัวนี้ซะ พอลงเสร็จแล้วนะครับ ออกเลย ลงเสร็จแล้วมันจะอยู่ในเครื่องเราแล้วนะครับ จากนั้นก็เข้าที่แบบ โปรแกรมที่เราต้องการนะครับ แบบเสียตังค์อย่างเงี้ย จากเราอยากเราอยากได้อะไรนะฮะ เราก็ เข้ามาเลยครับ อย่างเช่นเดี๋ยวผมจะ ยกตัวอย่างนะฮะ อย่างเช่นอันนี้แล้วกัน Viva Video Pro อ่ะ เราเราอย่าไปกดตรงนี้นะฮะ ให้เราคลิกเข้าไปตรงไอคอนตรงนี้เลยนะครับผม นี่ฮะ เข้าไปเลย หรือเราอยากอยากได้อะไรก็พิมพ์ search เอาก็ได้ครับ อ่ะ พอมางี้ครับ คลิกที่นี่นะฮะ Get with LinkStore รอสักครู่ครับผม จากนั้นก็เลือกอันใดหนึ่งฮะ เลือกไอ้นี่ครับ เลือกไปเรื่อย ถ้าอันแรกไม่ได้ก็ลองอันที่สอง อันที่สาม อันที่สี่ดูนะครับผม แต่นี้ผมจะลองอันแรกให้ดูก่อน ถ้าแรกไม่ได้ก็เปลี่ยนอันไปเรื่อย อ่า แล้วรอสักครู่นะฮะ อ่ะ จากนั้นก็ออกมาดูที่หน้าเดสก์ท็อปหน้าจอเรา อ่ะ เราจะเห็นได้เลยนะครับว่า มันกำลังจะขึ้นดาวน์โหลดโดยที่เราไม่เสียตังค์แม้แต่บาทเดียวนะครับ ก็ ก็ขอบคุณ ครับผม ก็เดี๋ยวคราวหน้ามีคลิปอะไรดีๆก็เดี๋ยวจะ มาเผื่อแผ่เพื่อนๆนะครับ ทีนี้ก็ ฝันดีครับผม สวัสดีครับ